บรรยากาศในการสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นคึกคักนะครับหลังจากที่มีประกาศ ให้เปิดรับสมัครเลือกตั้งท้องถิ่น พร้อมกันทั่วประเทศโดยวันนี้เป็นวันดีเดย์นะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งผู้สนใจเนี่ยสามารถที่จะทยอยไปสมัครได้ จนถึงวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดพัทลุง ที่เทศบาลตำบลนาโหนดวันนี้คึกคักตั้งแต่เช้าเลยนะครับ โดยผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลนาโหนดรายหนึ่งเนี่ย สร้างความฮือฮา เพราะว่าเดินทางจากบ้านเนี่ย ไม่ใช้รถครับแต่ว่าขี่ช้าง เพื่อที่จะไป สมัครนายก โดยบรรยากาศดังกล่าวเนี่ย ถือว่าเป็นสีสัน นะครับ ซึ่งบุคคลที่ ขี่ช้าง เดินทางออกจากบ้าน ก็คือนายภูมิเทพชัยตรีอายุหกสิบเอ็ดปี จากการสอบถามนะครับเห็นว่าเป็นเคล็ด สร้างพลังความยิ่งใหญ่เพื่อชัยชนะ ซึ่งตนเองเนี่ยได้ขี่ช้างพลายสาวเย็นเดินทางออกจากบ้านเป็นระยะ กว่าหนึ่งกิโลเมตรเพื่อมาสมัคร ในนามทีมภูมิใจ นาโหนดนะครับ ซึ่งสำหรับเทศบาลตำบลนาโหนดเนี่ย มีผู้สมัครแข่งขันตำแหน่งนายกเทศมนตรีในจำนวนสองทีม ประกอบด้วยหมายเลขหนึ่งทีมพลังนาโหนด นำโดยนายสุรัตน์ชูอักษร อายุ หกสิบเอ็ดปี เป็นเจ้าของเก้าอี้เดิมนะครับ แล้วก็หมายเลขสองคือทีมภูมิใจนาโหนด นำโดยนายภูมิเทพชัยตรี ซึ่งก็ขี่ช้าง ไปสมัครนะครับ ส่วนสมาชิกเทศบาลซึ่งมีจำนวนสองเขตเลือกตั้งทั้งสองทีมเนี่ยเห็นว่าไม่มีการ ส่งลูกทีมนะฮะแต่ว่าจะเน้นการให้อิสระในการลงสมัคร และการเลือกของชาวบ้านในพื้นที่เพราะว่ามีเป้าหมายเดียวกันนะครับคือ ทุกคนเมื่อได้รับการเลือกตั้งเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นทีมเดียวกัน ในการรวมพลังกันทำเพื่อพัฒนา และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ ที่ สร้างความฮือฮา ตั้งแต่วันแรกของการเปิด รับสมัครนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใครที่ มีความสนใจนะครับอยากสมัครทั้ง นายกหรือสมาชิกสภา ก็ยังพอมีเวลานะครับเรื่อยไปจนถึงวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดแล้วก็จะเลือกตั้งพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ